สวัสดีค่ะ เจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สัญญาพามากิน สะเดาน้ำปลาหวานครับพี่น้องค่ะ นี่ มีพริกทอดครับพี่น้องนี่สะเดาสวยสวยงามมากพี่น้องค่ะสะเดาสวยงามมากหน้าสะเดา มีปลาทูนะคะ มีปลาทูจ้ะ แล้วก็ น้ำปลาหวานนะคะพี่น้องขานี่ค่ะ โอ้โหแบบว่าสุดยอดเลยพี่น้องขามาค่ะ นี่จ้ะ นี่ มีพริกลอยด้วยนะคะพี่น้องมากค่ะ มีข้าวสวยนะจ๊ะ สัญญาก็ใส่ข้าวสวยตรงนี้เด้อ นี่ ดูสิ เออ ไก่ครับพี่น้องพอเวลากินนะมันเลยปิดประตูอ่ะ นี่จ้ะมาค่ะ ขอเปิดมือเลย น้อง ปลาทู ทูค่ะ นี่ค่ะทูพี่น้องค่ะ พริกด้วยนะคะนี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง ขอเปิดมือนะคะถึงจะอร่อยแซ่บ มาจ้า อืม อืม เลิศ เลิศมาก อืม ทำกินทุกครั้งก็ ไม่ผิดหวัง นี่ค่ะ พริกทอด กรอบๆ มาค่ะ อืม อืม โอ้ย ดาวยอดงามมาก งามหลาย อืม สุดยอดเลย พี่น้องนะ พริก อืม ออกเปรี้ยวหวานนะ ไม่ใช่หวานนำอ่ะ กลมกล่อมรสชาติ พี่น้อง ถูก พริก มันเลิศมาก เหงื่อแตกแล้วเนี่ย ดูสิพี่น้อง เก๋อะพี่น้องค่ะ อืม โอ้ย ไม่ต้องอันนี้นะคะพี่น้องไม่ต้องปลาดุก ปลาทูเนี่ยอร่อยมาก ครับปลาทูครับพี่น้อง ปลาทูเนี่ย แซ่บ สะเดาปลาทูหวานเนี่ย อืม แซ่บลืมโลกเลยครับพี่น้อง อืม หอมเจียว พริก พี่น้อง นี่นะคะ นะคะ อืม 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 โอ้ สุดยอดเลย ลืม ลืมใหม่ ไม่ใช่หวานนำนะคะเปรี้ยวหวานนะพี่น้องค่ะลองทำดูนะคะ พริกต้องทอดแบบพริกแห้งทอดน่ะ พี่น้องอืม อืม อืม โอ้ อร่อย พริกนี้พริกลอยเนี่ย ไปเลย เน้นเน้น หอมค่ะ อืม นี่ยี่สิบบาทนะสะเดานะคะพี่น้องค่ะสองกรัมกรัมละสิบบาท กรัมละสิบบาท ต้องเปิดมือ นัว อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ ชอบกินปลาทูนะ อร่อย แกะก้าง มันอร่อยตรงที่ หอมหอมเจียว พริก พริกทอด อร่อยมากพี่น้องค่ะ มาค่ะ